ใน Camtasia เนี่ยเราสามารถจะปรับสีหรือว่าใส่ filter ให้กับภาพได้ ในการจะใส่ filter ให้เราคลิกไปที่เมนู Visual Effect จากนั้นคลิกไปที่ filter ก็จะมีรูปแบบสีหลาย ๆ แบบให้เราได้เลือกใช้ เวลาที่เราต้องการจะปรับสี ตามรูปแบบหรือว่าตามฟิลเตอร์ที่มีอยู่เนี้ย เราก็ คลิกลาก รูปแบบที่เราต้องการแล้วก็ไปวางในหน้าต่าง canvas แบบนี้นะครับ สีของภาพนั้นก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ในการจะเปลี่ยนเราไม่สามารถจะลากไปวางแบบนี้ แล้วมันจะเปลี่ยนนะครับ คือ ปรับได้เฉพาะอันแรกเท่านั้น รูปแบบที่ 2 เวลาที่เราลากไปใส่เนี่ยมันจะไม่เปลี่ยน ในการจะปรับเปลี่ยนนะวิธีแรกเราก็อาจจะคลิกไปที่ track ของวิดีโอหรือว่า track ของภาพนะครับ แล้วไปคลิกเมาส์ขวานะแล้วก็เลือกไปที่ delete ก็จะเป็นการลบของเดิมแล้วเราก็เปลี่ยนของใหม่ไปแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีแรก อีกวิธีหนึ่ง ตัว filter เนี่ยเมื่อเราใส่เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะคือ Color LUT นั่นเองนะในเวอร์ชันก่อนๆ Color LUT ก็จะอยู่ใน Visual Effect แต่ว่าในตอนนี้มาอยู่ที่ filter เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถจะปิดได้นะนี่เราปิด การใส่ filter ได้ จากนั้นเราสามารถจะเปลี่ยนได้ ในการเปลี่ยนเราก็คลิกไปที่ตรง LUT ตรงนี้นะแล้วเราก็ เลื่อนเมาส์ไปวาง ภาพมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการนะมันก็จะมี หลายแบบ ให้เราได้เลือกใช้ นะ หรือเราจะไป ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์แล้วเราก็ มา Import หรือว่านำเข้าใน Camtasia ก็ได้เพื่อเอาไว้ใช้ในส่วนที่เราต้องการนะ เราก็สามารถจะคลิก Import LUT Filter ก็ได้นะ เราสามารถจะปรับ Intensity ได้ ปรับแบบนี้ หรือเราจะไปปรับที่ Range ก็ได้นี่แบบนี้ หรือ ในกรณีที่เราปรับไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องการจะเก็บค่านี้เอาไว้ใช้ส่วนตัว นะ ใช้บ่อยๆเราก็สามารถจะเก็บค่าได้ หลังจากที่เรา ตั้งค่าได้ในส่วนที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วเราต้องการจะเก็บเอาไว้เราก็ไปคลิกที่ ปุ่มบวกตรงนี้ นะ สร้างเป็น preset ของเรา จากนั้นเราก็ตั้งชื่อแล้วเราก็คลิกปุ่มโอเค นะต่อไปเวลาที่เราต้องการจะใช้รูปแบบเดิมๆที่เราเคยบันทึกเอาไว้เราก็ไป เลือกแม่แบบ ตามที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้มาใส่ให้กับภาพนะครับ เราก็จะได้รูปแบบเดิมๆ ที่เราชอบที่เราตั้งค่าไว้ทุกๆ ครั้งนะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการจะใช้แล้วนะครับ เราสามารถจะปิดหรือคลิกไปที่ปุ่ม ตรงนี้นะก็จะเป็นการยกเลิกการใช้ filter นะครับ นี่ก็เป็นการใช้ filter ปรับสีให้กับภาพใน Camtasia 2023